Knock Back Player with the Kinetic Blade เพื่อนๆจะต้องใช้ดาบ Kinetic หรือว่าดาบใหม่นะคะ ทำการผลักศัตรูให้กระเด็น เราสามารถหาได้ในโซนที่เป็นโซนญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นพื้นที่ใหม่เนี่ย แต่ทรายจะพาไปที่ปราสาท เอ่อ เคนจุสุ ทราย เรียกมันแบบจำชื่อมันไม่ได้อะค่ะ แต่ว่ามันจะมีปราสาทเดียวนั่นแหละ ที่บอกให้มาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ มีคนมาลงตลอด แล้วก็มีดาบให้เราเก็บชัวร์ๆนะคะ แปลว่าเราสามารถทำ quest นี้ได้ง่ายมาก ไม่ต้องไปหาดาบไกลๆ ไม่ต้องไปหาศัตรูไกลๆนะคะ แต่ว่าดาบเนี้ยจริงๆก็หาได้จากพื้นที่อื่นด้วย แต่ว่าจะไม่ค่อยมีเป็นจุดประจำแบบนี้ เห็นไหมคะ เข้าปราสาทมาเก็บได้เลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ หน้าตามันเป็นแบบนี้ระดับเป็น อีพิก นะคะ เวลาใช้งานเนี่ยจะมี สอง แบบก็คือการคลิกซ้ายเป็นการฟัน จะสามารถฟันติดๆกันได้ สอง ที หรือถ้าคลิกขวาค้างจะเป็นการ dash นะคะ เป็นการพุ่งตัวไป พอพุ่งตัวไปแล้วเนี่ยเราจะทำ damage ด้วย แล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางบางชนิดได้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ โซนอื่นก็มีค่ะ เปิดกล่องทองก็มี เดินๆไปเจอตามพื้นก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ที่ปราสาทนี้มีชัวร์ๆอยู่หลายอัน เผื่อว่าบางคนเนี่ยมากับเพื่อนลงเป็นตี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถมาได้เลย อ่า เห็นแล้วนะคะ ถือดาบเข้าไปฟันพุ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอ่าเป็นการคลิกซ้ายธรรมดา เมื่อกี้ใช้กดคลิกขวาค้างนะ นี่นะคะ พอกดฟันแล้วจะเห็นว่าเขาจะกระเด็นเนี่ยค่ะ เราจะต้องฟันให้เขากระเด็นนะคะ อัดมุมแบบนี้ได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องหลบเลย ง่ายมากๆนะคะ ฟันให้กระเด็นแค่สามครั้งเท่านั้นเอง